สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ มาค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็เป็นเมนูง่ายๆเลย ไก่กระเทียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่ส่วนอกนะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็จะมีกระเทียมสับนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเจียว นี่เลยจ้า ไปค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเจียวกระเทียมกันก่อนเลยนะคะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตักกระเทียมออก เอาไว้โรยหน้าเวลาเราทำเสร็จนะคะ เมนูไก่กระเทียมหอมๆจ้า ก็เจียวกระเทียมด้วยไฟอ่อนนะคะ เจียวไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอมกระเทียมมีสีออกเหลืองๆนะคะ เปิดไฟแรงเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้นะคะ เปิดไฟอ่อน เจียวไปเรื่อยๆเลยจ้า เมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆเลย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ง่ายด้วย นี่จ้ากระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็เอาเหลืองประมาณนี้นะคะ ปิดไฟเราก็ตักกระเทียมออกพักไว้นะคะ นี่เราก็ใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมนะคะ มาผัดหมู ผัดไก่ ผัดไก่นะคะเพื่อนๆ หมูกระเทียมก็อร่อย แต่วันนี้ใช้ไก่จ้า หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เอาที่เราชอบเลยจ้า เราก็จะผัดไก่ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไก่สุก แล้วก็จะมีสีออกแห้งๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบทอดก็ได้ ทอดไปเหลืองๆ ก็จะหอมน่ากินนะคะ แต่วันนี้สมพรแค่ผัดเอา ให้ไก่สุก เมนูไก่กระเทียม ไก่ทอดกระเทียม กินกับข้าวร้อนๆอร่อยนะคะ เราก็ผัดไก่ให้สุกก่อน แล้วเราค่อยมาปรุงรสทีหลังนะคะ ไปกินข้าวตามร้านขายข้าวนะคะ ก็จะมีคนสั่งหมูกระเทียม ไก่กระเทียมวันนี้มาทำไก่กระเทียมกินเองเลยจ้า อันนี้เป็นเนื้อไก่ล้วนๆเลยนะคะ ส่วนอก หั่นชิ้นพอดีคำนะคะ ไก่ก็เริ่มที่จะสุกแล้วนี่นะคะ แห้งแล้วนะคะนี่ เราก็ใช้ประมาณนี้นะคะเราก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำมันหอยกะเอานะคะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันเลย เปิดไฟอ่อน นี่นะคะ ใครชอบสีเข้มหน่อยเดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปนะคะ ก็จะทำให้หมูดูสีเข้มขึ้น น่ากินขึ้นนะคะ นี่ใส่ซีอิ๊วดำซอสหวาน นี่หมูของเราก็สีน่ากินมากเลย สีเหลือง นี่นะคะ ผัดให้เข้ากันเดี๋ยวจะเติมน้ำตาลทรายนี่นะคะ ก็จะมีรสเค็มหวานนิด เดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยพริกไทยด้วยนะคะ พริกไทยก็จะทำให้หมูของเราหอมนะคะ อันนี้เป็นผงปรุงรส ตามด้วยพริกไทยจ้า ใช้พริกไทยแบบขวดเลยนี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ หมูไก่กระเทียมของเรา เราก็โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ โรยลงไปให้ทั่วเลยจ้า ก็คนๆแล้วก็ตักออกนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้า ไปค่ะ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ไก่กระเทียม หอมๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ สำหรับครัวสมพรวันนี้จ้า เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปทำทานกันได้นะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ นี่เลยจ้ากระเทียมเหลือนะคะ เทลงไปให้หมดเลย นี่สีสันน่ากินมากๆเลย มาค่ะ มาทานด้วยกัน พบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า